สวัสดีครับผม Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเรือนะครับผมค่อนข้างเป็นห่วงกันสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเรือสำหรับมือใหม่นะครับผมก็บางทีเพื่อนๆอาจจะลืมไปบางขั้นตอนนะครับก็ค่อนข้างเป็นห่วงอยู่วันนี้ก็เลย มาจัดส่งเครื่องนะครับผม6แรง2จังหวะไปประจวบนะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำแบบว่า ทิปเล็กๆน้อยๆควรจะตรวจสอบนะครับผมการทำงานของเครื่องยนต์ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ระบบน้ำมันนะครับผมให้เรียบร้อยก่อนเอาเครื่องเรือเอาเรือลงในน้ำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องรีบนะครับผมเครื่องเราอย่างเช่นผมแพ็คตรงเนี้ยผมก็จะดูเบื้องต้นความเรียบร้อยเบื้องต้นใช่ไหมครับเพื่อนๆไปถึงก็เปิดศึกษาดูก่อนเช็คระบบน้ำมันเช็คการทำงานกลไกของเครื่องยนต์นะครับเบื้องต้นก่อนเอาไปใช้งานจริงนะครับผมพอดีมีพี่ที่ใช้เครื่องเรือที่ซื้อกันไปนะครับ เครื่องเนี่ย ผมมาดูแล้วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเราเข้าใจในการใช้เครื่องยนต์นะครับผมก็เหมือนรถยนต์ครับผม อาการของพี่เขาใช่ไหมครับผมจะเน้นย้ำตลอด1เครื่อง2จังหวะเติม auto lube นะครับผสม auto lube ข้างนอกแล้วก็เทใส่ ในถังของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับผมอันดับแรกนะครับสำคัญมากเรื่อง auto lube นะครับอันดับ2พอเติม auto lube ปิดถังน้ำมันแล้ว พี่ๆจะคลายวาล์วนะครับวาล์วอากาศนะครับผมให้เข้าในถังน้ำมันไว้นิดนึงครับ เพื่อให้อากาศเข้าไปในถังน้ำมันแล้วก็จะได้น้ำมันจะได้ดูดเข้าคาร์บูเรเตอร์ได้ใช่ไหมครับพี่เขาก็ปิดถังน้ำมันแล้วก็ขับไปยาวเลยพอเรือขับไปกลางแม่น้ำอีกครับเครื่องดับก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับถ้าน้ำแรงน้ำเชี่ยวก็ค่อนข้างอันตรายทั้งที่เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่เครื่องดับกลางน้ำนะครับที่ผม ฟังจากลูกค้ามานะครับ1ลืมเปิดวาล์วนะครับผม2ขับไปแล้วลืมดูน้ำมันน้ำมันหมดกลางเขื่อนกลางทะเลกลางแม่น้ำก็มีเนี่ยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพื่อนๆผมก็เลยอยากจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ เครื่องยนต์เรือก็เหมือนเครื่องรถยนต์ครับผมเช็คระบบไฟระบบน้ำมันใช่ไหมครับระบบหล่อเย็นพวกนี้เบื้องต้นเหมือนรถยนต์เลยครับผมเช็คเบื้องต้นเหมือนกันหัวเทียนคาบูเช็คง่ายๆเลยครับใบพัดพวกนี้ครับผม ผมมาสังเกตใบพัดของฮังไกรุ่นนี้นะครับหรือว่าหวงเจียที่ผมขายเครื่องสี่จังหวะนะครับเทียบได้หลายรุ่นเลยครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์ครับส่งตัวเลขที่อยู่ตรงใบพัดนะครับให้ร้านเขาดูได้เลยสามารถเทียบได้เลยครับผมออนไลน์ค่อนข้างจะมีหลายช่องทางนะครับแล้วผมเห็นพี่เขาเทียบได้นะครับเครื่องของเจียนี่ก็เป็นใบของเครื่องโตฮัตสุนะครับผมบอกพีทเข้าไปนะครับแล้วเขาเทียบให้ใส่ได้เป๊ะเลยครับผมอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างที่จะเทียบได้ทุกรุ่นที่อย่างเช่นคาบูหัวเทียนใบพัดพวกนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ หาได้ง่ายนะครับรับประกันได้เลยครับผมถ้าเราเข้าใจการหาหรือเทียบอะไรครับผมอย่างเช่นสายคันเร่งสายเลี้ยวพวกนี้ครับ สายคันเร่งเรือพวกนี้ handle นะครับเทียบกับมอเตอร์ไซค์ได้เลยจริงๆนะครับถ้าเราเข้าใจนิดนึงพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คเครื่อง 6 แรงม้า 2 จังหวะ ให้พี่จากประจวบนะครับผม พี่เขาสั่งเครื่องมานะครับผม เดี๋ยวเราเช็คก่อน ก่อนจัดส่งก่อนแพ็คนะครับผม เช็คเบื้องต้นให้พี่เขานะครับ นี่นะครับ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะครับ มีระบบเก็บเงินปลายทาง หรือมาดูที่ร้านซื้อที่ร้านได้ รับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคาร เน้นนะครับ เป็นบัตรเครดิตของธนาคารนะครับ บัตรเฟิร์สช้อย บัตรอีออนยังไม่รับนะครับผม รับเป็นบัตรของธนาคารก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปทำเรื่องผ่อนอะไรได้สบายครับ เดือนละพัน พันนิดๆก็ได้ครับผม 500 1,000 แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเช็คเครื่องเบื้องต้นให้พี่เขาก่อน เครื่องเราแกะเครื่องใหม่ส่งให้ทุกท่านนะครับผม เรามีสต็อกพร้อมจัดส่งนะครับผม ของแถมนะครับผม กรวยนะครับผม ถุงเครื่องมือนะครับ สายสตาร์ทสำคัญครับ สายสตาร์ท ยางใบพัดปั๊มน้ำ คู่มือครับผม และก็กิ๊บพวกล็อกใบพวกเนี้ยครับผม มีให้ครบนะครับ เพื่อนๆอ่านคู่มือก็ได้ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ลองศึกษาดูนิดนึงครับ มีถังน้ำมันผสมออโต้ลูปด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ เครื่องเราผลิตปี 2023 นะครับผม นี่นะครับผม เครื่อง 6 แรงม้านะครับผม 2 จังหวะนะครับผม เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ แกะกล่องเครื่องใหม่ส่งให้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับผม เราจะมีสต็อกสินค้ารอลูกค้านะครับ อะไหล่ผมเบิกได้ทุกตัวนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม สินค้ามีรับประกันให้นะครับ สินค้ารับประกันให้ 6 เดือนนะครับผม 6 เดือนเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าพี่ๆไปซื้อในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ สินค้าจะเข้ามาจากจีนไม่มีรับประกันแน่นอนครับ ผมนำเข้ามาเองและสินค้าอยู่เมืองไทยนะครับ ผมรับประกันเครื่องให้พี่ๆ 6 เดือนเต็มนะครับผม อะไหล่ผมสามารถสั่งให้ได้ทุกชิ้นนะครับผม ผมจะเน้นสั่งให้ลูกค้าผมเป็นหลักก่อนนะครับผม สนใจสินค้านะครับ สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ 061 นะครับผม 754 6614 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผม เครื่องนี้ราคา 17,900 บาทนะครับ รับรูดบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับผม ผมจะหาเครื่องราคาถูก เครื่องคุณภาพดีๆ มาจำหน่ายให้พี่ๆอีกนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ